สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม พบพ้อกับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับพี่น้องครับออกจากงานมานะฮะ ก็ พอกับขับรถมาเลยครับ มานำกันกับพวกไอเคมไอต้นนะครับผมกับวรชัยนะครับนำกลกันมา สามคันนะครับสามสี่คันนะครับพี่น้องครับขี่นำกลกันมาไกลเติบ รู้สึกว่าสิฮอดประมาณสระบุรีนะครับตอนนี้ฮอดกับพักอยู่สระบุรีแต่ว่าบ่ไหวฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์บ่ไหวนะครับพี่น้องครับจอดพักพักนะอ่ารีสอร์ทนะครับ ที่สระบุรีนะครับผมระวังทางระวังทางครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับที่ฮอดถ่ายคลิปนะครับ กะก็เลยจอดพัก <laughs> จอดพักว่าเขาบ่ไหวแต่ว่าหมวดหมู่เขาเจ้านะครับซุ่มไอ้น้องเขาเจ้ากะพากันเดินทางต่อนะครับพี่น้อง เดินทางต่อพูดละเขาไปพักอยู่แถวอ้อมใหญ่พูดละครับแต่ว่าฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์คิดว่าไปพักอยู่อ้อมใหญ่ก็ไปหาหม่องพักว่าสิได้นอนกะ เช้าแล้วนี่นะครับถ้านอนก็ต้องต้องตื่นเร็วอีกแล้วก็ เขาหลังเวทีฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เลยว่า นอนตีตีสามตีสี่นอนอยู่นี่ล่ะแต่ตื่นจักเที่ยงจักบ่ายแล้วก็จังเดินทางไปพอดีฮอดก็เป็นเวลางานพอดีสินะครับก็สิบ่ฮ้อนเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับด้านหลังฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เป็นภูเขาเลยฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นอนอยู่ตรงตรงเขาอยู่ตรงสระบุรีไหมครับที่เขาสระบุรีไหมครับพี่น้อง ซื้ออันซื้อของพักซื้ออย่างก็บ้านพักบ่เฮ้ยจังใดก็ดีอยู่ครับพี่น้องครับ บ่มีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> กะมื้อนี้กะเป็นวันที่สิบสองสิงหานะครับเนาะ เป็นวันแม่นะครับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็ขออวยพรให้ แม่ๆทุกคนเด้อครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนบ่มีโรคบ่มีภัยนะครับ อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกเต้านะครับ ไปโดนๆพุ่นละไปโดนๆ ให้ลูกได้อุ่นได้กราบได้ไหว้ได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้เต้า ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเสาบ้านเสาเฮือนให้ลูกให้เต้าเด้อครับผมอ่าฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็ขออวยพรให้แม่ๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นแม่อยู่เมืองไทยแม่อยู่เมืองนอกนะครับแม่ฮักแม่แพงเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละครับผมที่กำลังเบิ่งคลิปฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์อ่า คลิปคลิปนี้เด้อครับผม ก็เป็นเป็นมื้อดีนะครับเป็นเป็นมื้อประเพณีของไทยอีกมื้อนึงนะครับผม นั่นก็คือวันแม่นะครับวันที่สิบสองสิงหาครับ นอนฮักกะตื่นครับพี่น้องครับ <laughs> นอนฮักกะตื่นก็สิออกเดินทางเนี่ยสตาร์ทรถถิ่มไว้ให้มันแอร์มันเย็นจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์สิทธิ์ฝ้าวออกเดินทางไปแล้วนะครับแต่ก็บ่ไกลปานใดนะครับขับรถก็ประมาณจัก สามชั่วโมงประมาณนี้แหละฮอดพอดีครับพี่น้องฮอดพอดีกับเขาหลังเวทีหม่องทำการแสดงนะครับกะ แต่งตัวแต่งหยังก็สิพอดีนะครับพี่น้องครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์คำนวณเวลาไปแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าสิพอดีนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวฮอดสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทแล้วก็ พาพี่น้องเว้าไปนำนะครับระหว่างรอ สิออกเดินทางนะครับคงสิบ่โดนเพราะว่าถ้าถ่ายคลิปพร้อมขับรถพร้อมย่านมันอันตรายนะครับพี่น้อง เพราะว่ารถมันหลายมันเป็นถนนใหญ่มันเป็นถนนเส้นเมนเส้นหลักนะครับ ก็เลยอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิถาผู้ลางคนก็สิถานะครับเนาะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นรีสอร์ทที่ฮอตเขามาเมื่อคืนนี้ครับ มันมันอยู่ตรงตรงข้างอ่าอหย่างนอฟาร์มฟาร์มอหย่างนอฟาร์มวัวนม อยู่ตรงที่เขาสระบุรีนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องหูจักเนาะถ้าถ้าขับรถมาลงกรุงเทพของมาแถวสระบุรีก็สิหูจัก มันสิเป็นภูเขาน้อยๆนะครับ สิเป็นภูเขาน้อยๆนะครับผม อยู่ตรงนั้นนะครับบ้านพักมันก็ดีอยู่ครับแต่ว่า ก็สิเป็นบ้านพักเฮ็ดโดนแล้วล่ะครับเป็นห้องพักเป็นคล้ายๆรีสอร์ทจังซี่นะครับ โดนแล้วล่ะแต่ว่าก็ดีอยู่ ห้องพักมันก็สะอาดสะอ้านดีนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากแวะมาพักก็ เขียนว่าจังไหนเนาะชื่อห้องพักชื่อว่า บ้านพักซื่อๆบ่ผมก็เห็นแต่ ทางเขาเขียนชื่อว่าบ้านพักซื่อๆนะครับ ห้องพักก็สิมีตั้งแต่สี่ร้อยไปจนถึงพันหนึ่งนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับนี่อันที่บ้านเป็นหลังก็สิ พันหนึ่งบ่เป็นห้องก็เริ่มต้นตั้งแต่สี่ร้อยนะครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาง่วงเหงาหาวนอนก็มาจอดพักได้นะครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับมันเป็นวิวภูเขานะนะ ตรงข้ามกับภูเขาทางหลังข้างหลังเนี่ยก็เป็นภูเขานะครับนี่ตรงที่ฮอดดีที่วิสักพักอยู่ก็อยู่ห้องมองนี้ จอดรถนั่นก็ได้จอดนี่ก็ได้มันรถมันผมคันไงผมก็เลยจอดข้างนอกซะดิ ข้างหลังก็เป็นภูเขาพูนขึ้นไปเทิงๆนะครับ ตอนนี้ฝนตกลิ้นปล่อยๆแล้วครับพี่น้องครับมันบรรยากาศพอดีแล้วครับ ต้นไม้ต้นอะไรก็เขียวขจีงามงามนะครับ งามคืออย่างพี่น้องเอ้ย คุณนะ วันนี้ก็สิเดินทางต่อดิพี่น้องครับ สิเดินทางต่อดีที่วิสักก็สิ ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิเดินทางต่อต่อครับ มุ่งหน้าพุ่นละครับอ้อมใหญ่มื้อแลงเด้อครับผู้ใดอยู่เขตแถวอ้อมใหญ่ใกล้ๆอ้อมใหญ่เนาะครับอยู่ไกลอยู่ไกลคัน มาเล่นมามวนมาซื้อน้ำกันนะครับวันที่สิบสองสิงหานะครับ เป็นงานอ่ารถแห่นะครับเป็นงานรถแห่นะครับสำหรับรถแห่เตยเสด็จ ทีมงานสาวน้อยเพลินแพงเฮากะสิมีศิลปินพระเอกนางเอกหมอลำมาพร้อมนะครับมาร่วมแจมกับ อ่าพระเอกนางเอกรถแห่นะครับวรชัยนะครับผม เอามวนซืนหัวเสี้ยวน้ำกันตัวครับพี่น้องครับป้าฮอดีที่วิศักดิ์สิขออนุญาตนะครับ ขึ้นเทิงรถแต่เด้บัดเนี่ย ขึ้นเทิงรถแล้วบัดเนี่ย พี่น้อง เดี๋ยวจะสิให้อัน ผู้จัดการเป็นผู้ถือให้ ถือให้บ่บุนี่ อ่ะฝากจะเข้าเนี่ย โอ้ย ไป เดินทางเดินทาง แบตก็สิเบิดพอแบตบัดนี้ เอาขึ้นมาทั้งผู้เด้อครับพี่น้อง ขึ้นมาทั้งผู้จักหน่อยนะครับก็สิลงตัวบัดนี้ มุ่งหน้าสู่ อ้อมใหญ่นะครับ ระยะทางก็สิเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าโลเด้อครับ ร้อยกว่าโลครับรถก็สิประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง ประมาณนี้แหละครับไปฮอดก็พอดี หกโมงหาหกโมงนะครับ นี่แล้วบ้านพักเพิ่น ชื่อหยังบุนี่ <laughs> บ่ฮู้จักฮอดชื่อห้อง อ๋อบ้านพักซื่อๆนี่แหละครับ เนี่ย บ้านพัก เป็นภูเขาเนาะ บ้านพักตาแป้น เขาตาแป้นนะครับบ้านพักเขาตาแป้น นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เป็นถนนซอยที่เขามานะครับเขามากับประมาณจัก ห้าร้อยเมตร ถึงบบุประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนนเส้นเม่นหลักนะครับ ห้าร้อยเมตรนะครับกสิไปถึงกสิถึง กสิถึงอ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือครับโอ้เดี๋ยวนี้ อันนั้นมันยังเนาะนั่นเนี่ยนะป้ายป้ายตรงนี้นะครับพี่น้อง เขาเอิ้นฟาร์มอีหยังเนาะ ไทยเดนมาร์กบ่ ไทยเดนมาร์กหนองโพไทยเดนมาร์กอีหยังนี่ล่ะ นี่ก็สิเข้าสู่ถนนเส้นเมนหลักนะครับ ถนนใหญ่นะนะครับ ห้องพักกะหลายอยู่เด้อครับซอยเมื่อกี้นี่ที่ผมเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้นี่สิมีหลายๆหม่องหลายๆห้อง แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิรถหลายจักหน่อยนะครับ <laughs> มันสิหลายซุมื้อบ่ สิหลายซุมื้อแหล้วเนาะ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ หิวก็จอดพักจอดกินข้าวนะครับ เมื่อยก็จอดพักหิวก็จอดพักนะครับ บ่ได้ฟ้าวปานใดดอกครับพี่น้องครับระยะทางก็บ่ได้เหลือไกลปานใดนะครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับผม เอาสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ พอดีทวีศักดิ์ครับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เดี๋ยวผมขอโตเด้อพี่น้องครับ ขอโตขับรถขับล่ามันอันตรายนะครับผม ถึงถ่ายคลิปถึงขับรถมันอันตรายถึงสิบ่ได้ถือเองก็ ก็อันตรายคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องครับก็สิเทิงสิเว้าเทิงสิห่วงกัน บอกกับพี่น้องเนาะเทิงสิห่วงเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมันอันตราย ก็เลยสิลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนั่นแหละครับ ให้ฮอดดีทวีศักดิ์นำเด้อครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้สวัสดีครับ